ทีนี้ฮะเรามาดูเรื่องของความขัดแย้งระหว่างอุเทนและช่างกลปทุมวันเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันก็คือมีมานานหลายสิบปี
ครับ
แม้ว่าจะพยายามแก้ปัญหากันมาหลายครั้งแล้วนะครับล่าสุดมีความพยายามจะนัดหมายกันอีกครั้งรอบนี้เนี่ยศูนย์ความปลอดภัยการอาชีวศึกษาเขาจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม ครั้งนี้เพื่ออะไร ฝั่งอุเทนมา ฝั่งปทุมวันมาเพื่อมาหารือกันว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ทะเลาะกันไม่ตีกัน รอบนี้มีมาอีกแล้วแต่อย่างที่เราทราบกันใครตามข่าวมาเนี่ยเขามีความพยายามจะทำกันมาหลายครั้งแล้ว เราไปดูฮะความเคลื่อนไหวของปัจจุบันนี้ก่อนนะครับฝั่งของเทคโนโลยีปทุมวันหรือช่างกลปทุมวันตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย ปรากฏยังเงียบเลยนะครับ ยังไม่มีใครออกมาให้ข่าว ผู้บริหารสถาบันศิษย์เก่ายังไม่ออกมาให้ความเห็นใดๆ PPTV ไปคุยกับคนในของช่างกลปทุมวันเพื่อถามความคืบหน้า หลังพบว่ามันมีลายหลุดออกมาที่เรานำเสนอเมื่อวาน ว่าผู้ก่อเหตุยิงน้องหยอดและครูเจี๊ยบเนี่ยเหมือนจะเคยเรียนช่างกลปทุมวัน ได้คำตอบผ่านไลน์เท่านั้น โดยบอกว่าสถาบันกำลังประสานกับตำรวจและศิษย์เก่าเพื่อประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่หากมีข้อสรุปจากการประชุมอย่างไรทางสถาบันจะแจ้งให้ทราบต่อไป
อืม
นะทางปทุมวันยังไม่ได้มี ความเห็นใดๆ อย่างเป็นทางการ และล่าสุดช่วงเย็นครับที่ผ่านมาอธิการบดีเทคโนโลยีปทุมวันแจ้งผ่านสื่อนะครับพรุ่งนี้เย็นจะมีการให้สัมภาษณ์จากทางปทุมวัน เดี๋ยวรอดูกันฮะ ส่วนพรุ่งนี้ตามกำหนดการครับพบว่าศูนย์ความปลอดภัยการอาชีวศึกษาจะร่วมประชุมกับผู้อำนวยการสถานศึกษาอาชีวะที่เป็นคู่กรณีความขัดแย้งและตำรวจ 13 สน.ในพื้นที่เสี่ยงเกิดเหตุความรุนแรงจากกลุ่มเด็กอาชีวะเพื่อหาข้อสรุปแก้ปัญหาเด็กตีกันรวมถึงเตรียมตั้งรับกระแสภาพยนตร์โฟร์คิงภาค 2 ด้วย
อ๋อ
คือที่เคยได้ยินมานะฮะปกติเวลาเด็กช่างเขาตีกันเนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะตีกันบ่อยช่วงเปิดเทอมใหม่ๆเปิดเทอมใหม่ๆเทอมแรก เหมือนคล้ายๆกับรุ่นพี่ก็จะบอกรุ่นน้องก็จะคล้ายๆกับประกาศศักดา
อืม
ให้รู้เห็นว่ารุ่นใหม่มาแล้ว แต่ช่วงเนี้ย เราจะเห็นว่ามันก็ไม่ใช่ช่วงเปิดเทอมใหม่ๆหรอกแต่เขาบอกว่าเราต้องยอมรับจริงๆนะ ตั้งแต่โฟคิงภาคแรกจนถึงโฟคิงภาค 2ที่กำลังจะฉายเนี่ยหลายๆคนก็กังวลว่ามันจะไปบิ้วอารมณ์ไหม มันจะไปบิ้วอารมณ์ให้บรรดาเด็กช่างต่างๆที่มีทัศนคติที่ผิดเนี่ย จะรู้สึกอยากจะก่อเหตุมากขึ้นไหมมันฮึกเหิมมากขึ้นไหม นะครับก็บอกตอนนี้แต่ละโรงพักตั้งรับนะฮะตั้งรับโฟคิงภาคใหม่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการนัดหมายเพื่อหารือแก้ปัญหาเด็กอาชีวะตีกันมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น มันมีมาเป็น10 ปีแล้วฮะที่พยายามจะนัดแก้ปัญหาเคลียร์ปัญหากัน เราลองค้นข้อมูลดูครับพยายามจะย้อนหลังไปเนี่ยฮะตั้งแต่ปี 52อ่ะ อันนี้คือจริงๆมันมีอาจจะมีเก่ากว่านี้นะแต่นี่เท่าที่เราหาเจอเนี่ยก็คือ14 ปีที่แล้ว หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยลงข่าวอุเทนช่างกลปทุมวันหารือแล้วก็เห็นนะฮะจับมือกัน จับมือและถ่ายลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นข่าวดัง หรือยุคพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียก2สถาบันมาหารือบ่อยมาก แล้วตอนนั้นลือลั่นเลยฮะ คนขำกันเลย เพราะว่าท่านสานิตเนี่ยบอกว่าเอ้ยเจอคู่แข่งเลยอย่าไปทะเลาะกัน ให้ทำท่าสลังเฮ ทำท่าหัวใจ
อืม
โชว์คู่อริ ทำมือรูปหัวใจเนี่ยแบบภาพขวาบน แทนที่จะตีกันเนี่ยเราจะได้รักกัน บางคนบอกว่ามันจะช่วยจริงเหรอ หรือบางปีฮะจัดค่ายเลยฮะอย่างภาพซ้ายล่าง กุมภาพันธ์61สำนักข่าวมติชนรายงานว่ามีการจัดค่าย2สถาบันที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรและศูนย์ฝึกอบรมที่3ชะอำเพชรบุรี แต่ช่วงสิงหาคม61นี่คือกุมภา61นะภาพซ้ายแต่ภาพกลางล่างสิงหาคม61ปรากฏ มีตีกันซ้ำฮะ ก็เลยจัดประชุมใหม่ เพื่อหารือกันใหม่ หรือปีที่แล้วสิงหา61ที่พบเหตุมาถล่มยิงงานแต่ง ปรากฏหลังถล่มยิงงานแต่งก็มีการนัดประชุมหารือกันอีก ตอนนั้นพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุม2สถาบัน มาถึงครั้งนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการประชุม
อืม
คือถ้ามันประชุมแล้วไม่ได้มีอะไรใหม่เนี่ย ก็ต้องพูดกันตรงๆอ่ะก็ดูท่าไม่น่าจะช่วยอะไรได้
เพราะมีมานานแล้ว
มันประชุมมาผมว่าเป็น10
อืม
รอบอ่ะ
อ่า
พรุ่งนี้มันจะมีอะไรใหม่ไหมถ้ามันมีมาตรการอะไรใหม่หรือปรับทัศนคติกันใหม่เนี่ย มันก็อาจจะช่วยได้บ้าง
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย